สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ ราศีธนูธาตุไฟ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ธนูธาตุไฟ กับเรื่องราวของวัยต้นวัยปลายค่ะ วัยต้น สัจจะ เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะ การงานการสังคมค่ะ โยกหน้าจากลัคนา เกี่ยวข้องกับราหูค่ะ เงามืดนะ ดารา การแสดง การติดต่อ ต่างชาติต่างแดนค่ะ ราหู การงานการสังคม เพื่อนฝูง เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะคะ วุ่นวายหน่อยนะ ราหู อยู่ดีๆสิ้นลมไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไล่กา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นน้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้ง ลง ช่วงดี ช่วงอับ พระท่านลิขิตไว้ให้เป็น 30 ลิขิตฟ้า ไว้ต้นค่ะ 16ไม่ใช่สิ น้อยไป 18 ถึง 35 ค่ะ สัจจะ การงานการสังคม เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติ กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานนะ Wheel of Fortune การเงินค่ะ เงินก้อนโตเลยค่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับ การเงินนะคะ การเงินการธนาคารค่ะนะ ก้อนโตเลย หมุนเวียนมา งานนี้เคยทำมาตั้งแต่อดีตชาตินะหมุนมาได้ทำอีกครั้ง ก็มีรถสักคัน บ้านสักหลังไวมาก ตั้งแต่วัยต้นเลย การเงินค่ะ รวยค่ะ เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ งานนี้ เสาในเรือนเสาการเงินค่ะ วัยต้นนะรวย เงิน เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ เป็นคนที่มีค่าของครอบครัวเลยค่ะ งานนี้ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ สุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีนะ อันนี้ก็ ก็ต้องขยันทำมาหากินนะก็มีการเงินรวยอีกค่ะมีพลัง ที่จะหาต่อยอดธุรกิจการค้า การศึกษาดีความรู้ดีครอบครัวตระกูลดีมีพลังหาการเงินค่ะ เป็นคนโสด ก็มีครบทุกอย่างแล้วค่ะตั้งแต่วัยต้น เดินทางค้าขายต่อไป กับการหาการเงินค่ะ พบหุ้นส่วนผู้ค้าตนเองเข้าไปเกี่ยวข้อง กับการงานการสังคมนะคะงานประจำค่ะ ได้ประสบการณ์รุ่งเรืองค่ะ ค้าขายติดต่อค่ะ ก็ได้ติดต่อทั้งคนใกล้และคนไกลนะคะ ติดต่อสื่อสารค่ะ การค้าขายค่ะทางไกล มีเงินเข้ามา มั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีค่ะ ฐานะเศรษฐกิจดีมากค่ะตั้งแต่วัยต้นเลย เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนอีกฝ่าย พ่อแม่ปู่ย่าตายายการเงินดีมากค่ะ กงล้อหมุนเวียนเปลี่ยนไปได้พบกับคุณพ่อคุณแม่ นะอบอุ่นค่ะ ครอบครัวใหญ่การเงินดีมากมากมาย30ลิขิตฟ้า กงล้อหมุนเวียนเปลี่ยนไปกงล้ออยู่ในกำมือแล้วค่ะ ความน่าจะเป็นไปได้ค่ะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ค่ะแวดล้อมด้วย สตรีแม่แม่ญาติมิตรพี่น้องค่ะ ทั้งคนใกล้และไกลค่ะ การเงิน มีเหลือใช้เหลือเก็บค่ะ แนวโน้มความน่าจะเป็นไปได้ในวัยต้นค่ะ เชื่อมั่นในตนนะคะ ได้เป็นหัวหน้านะคะ หัวหน้าครอบครัวหาการเงินรายได้อันเศรษฐีค่ะมั่งคั่งมากคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ เงินก้อนโตเลยค่ะโชคดีนี้สร้างได้ด้วยความมุ่งมั่น ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะนะ Wheel of Fortune เรือเสาในเรือนเสาการเงินรายได้มีรถลักทรัพย์ที่ดินพร้อมเทวดานางฟ้าจัดสรรให้ค่ะ อันนี้ก็ได้พบ เนื้อคู่ด้วย พบแล้ว ก็ มุ่งไปที่ การเดินทางหาการเงินรายได้ค่ะทำไมขยันหาเงินจัง นะ มีรถลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อมค่ะ คุณหัวหน้าครอบครัวค่ะ ดูแลญาติมิตรพี่น้อง การเงินนี้ มีรถลักทรัพย์บ้านที่ดิน เดินทาง ไปหลายถิ่นที่ได้เรียนรู้ศึกษาถึงต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศค่ะการศึกษาดี เดินทางไปหลายถิ่นที่ค่ะด้วยการเงินก้อนโต มีจากญาติมิตรพี่น้อง คุณแม่ สตรีนะคะ กงล้อกงเกวียนหมุนเวียนไปค่ะ สุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีมีแล้วก็ยังต้องทำงานนะคะ การเงินหาด้วยความรู้สติปัญญาดีงานการเงินการธนาคารดีมากในวัยต้น นักต่อสู้นะคะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคมีรถลักทรัพย์บ้านที่ดินการเดินทางนะอันนี้ก็ได้เดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นนะคะเมื่ออัศวินนักรบปรากฏนะคะวันในวัยต้นเลือดลมกล้าขยันนี่ก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ชีวิตด้วยความเข้มแข็งเพื่อหาลาภผลเพื่อครอบครัวค่ะ เป็นคน ที่มีมิตรภาพ ดูแล ญาติมิตรนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจเป็นคนเก่งนะคะสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ มีการเดินทางก็ชีวิตหมุนเวียนเปลี่ยนไปก็ มีการเงินมั่นคงแล้ว กงล้อหมุนเวียนเปลี่ยนไปชีวิตสุขทุกข์รวยจน มีหรือไม่มี ก็ได้ทำอีกงานหนึ่งนะคะ นะอังคารราชาโชค ก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับหาลาภผลใหม่ๆนะคะ นี่นะชีวิตหมุนเวียนเปลี่ยนไปปรับตัวได้ก็รอดนะคะ อันนี้ก็ได้พบกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น ไปพบแล้ว ก็ไปพบกับคนที่ได้ แต่งงานนะเขาแต่งงานไปแล้วค่ะ เราก็ ใช้ชีวิตโสด ลำพังก็ดูแลตนเองได้นักเดินทางชีพจรลงเท้านะมุ่งไปที่ ยศศักดิ์หน้าที่ของตนเองในแวดวงสังคม นะคะหาการงาน และดูแลครอบครัวเพื่อ ความขยันมุ่งมั่นเป็น หัวหน้านะเป็นมืออาชีพนะอันนี้ก็ได้เริ่มต้น เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเลือดลมขยันนะคะมีอีกงานหนึ่งเข้ามาไปพบคู่คนนั้นเขาก็เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเขาก็มี การแต่งงานกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะแล้วก็ ไปเจอคน ผิดหวังในเรื่องความรักนะคะ เราจะไปยุ่งก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะชาวธนู ชีวิตหมุนเวียนเปลี่ยนไปอาเช่งค่ะ สุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีก็ยังมีด้วยปัญญาหาได้ค่ะ ไม่ประมาทกับการดำเนินชีวิตเป็นนักต่อสู้ ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ เป็นนัก บริหารนะ ปกครอง ครอบครัวได้ตั้งแต่วัยต้นค่ะ เลือดลมกล้าขยันนะคะผูกพันกับรถราหลักทรัพย์บ้านที่ดินและหาลาภผลค่ะ เพื่อครอบครัวค่ะ ตั้งแต่วัยต้นเลยค่ะเป็นนักต่อสู้ตั้งแต่วัยต้นเลย Wisdom ค่ะเป็นผู้มีปัญญานะคะความรู้ค่ะ เป็นที่พึ่งร่มเงาร่มเย็นของตนเองก็เป็นที่พึ่งร่มเงาให้กับญาติมิตรและคนอื่นๆและครอบครัวค่ะ ครอบครัวใหญ่ค่ะการเงินดี รวย ชาติเชื้อตระกูลดียังไงก็ยังต้อง เหนื่อยนะคะ ขยันทำงานค่ะ ก็สู่วัยปลายค่ะวัยปลายก็ลาภะดาวศุกร์ค่ะ ยกหลังจากลัคนาดาวศุกร์ ลาภะเป้าหมายค่ะดาวศุกร์อริหาต้องสู้อีกแล้วค่ะ ทำด้วยรักค่ะดาวศุกร์อริ ดาวศุกร์ลาภะ อายุวัย36ถึง60นะคะอยุ้ยก็ค้นคว้ามาจาก วัยนี้ก็วัยของ กระทรวงสาธารณสุขนะคะวัยต้นและวัยปลาย ขยันต่อไปค่ะขยายผลการงานงานนี้ช่ำชองชำนาญแล้วค่ะ เชี่ยวชาญแล้วขยายผลการเงินรายได้ ออกไปค่ะไม่จนแล้วค่ะ ขยัน แล้วมีแต่รวย นะด้วยความชำนาญ อีกด้านหนึ่งนะ การงานอาชีพค่ะ มี มรดกตกทอดที่ตนเองจะร่วมการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วม ด้วยสติปัญญาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วค่ะวัยปลายได้ลงทุน กับงาน ความคิดวางแผนพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะ ไปเกิดการเปลี่ยนแปลง ของชีวิตตั้งแต่ วัยต้นแล้วนะคะเป็นคนคิดใหม่ทันสมัยนักต่อสู้ค่ะไม่ยอมแพ้แม้ ภาวะ เศรษฐกิจจะเป็นเช่นไรปรับตัวรอดนะเช่งค่ะนะ เป็นคนที่ อารมณ์อร่วยปรับตัวได้เข้าหาทุกชาติทุกวัยทุกภาษา Generation Gap ผ่าน มาหลายช่วงวัยแล้วก็มาพบในวัยปลาย วางแผนกับสิ่งที่ ลงมือทำได้ลาภ จากความคิดสติปัญญาคนเก่งนะคะ ร่างกายกำยำแข็งแรงค่ะ ถ้าเป็นนักกีฬาก็มืออาชีพนะ ถ้าเป็นทางด้าน อันนี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยานสัมผัสสายมู มืออาชีพค่ะ ยังรากลึกลงไป ไปไหนก็ไปคนเดียวไม่มีใครมาเอี่ยว ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆเพื่อ ค้นคว้าเรียนรู้ ทางด้านวิชาการศาสตร์เก่าแก่โบราณ ค้นหาได้ก็ต้องปลีกตัวห่างจากความวุ่นวาย ก็ได้เริ่มต้นมีการเงินจากงานพิเศษเข้ามาเล็กๆผสมน้อยต่อไปค่ะงานนี้ก็ เป็นผู้มีความ อดทนเสียสละอดทนอดกลั้นสูงนะคะ โสดสันโดษนะมีวันเวลามุมมองของตนเองที่จะนำ สิ่งเก่าๆศาสตร์เก่าแก่โบราณมาต่อยอดเพื่อการค้าค่ะ รวยต่อยอดต่อไปค่ะ ก็ได้ทำธุรกิจของตนเอง มั่นคงธุรกิจเล็กๆที่ได้เรียนรู้ จากโอกาสเตรียมพร้อมมาถึงจริงจังตั้งใจมากนะ อันนี้ก็ไปพบกับ ดวงของพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ไปพบแล้ว มุ่งไปทางหาลาภผลการงานค่ะ วางแผน ดวงของคนโสดนะ ก็มุฟออนไปข้างหน้าค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะวางแผนเพื่อธุรกิจการค้า พักผ่อนไม่เป็นเวลาค่ะอันนี้ไปพบกับ ฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้าม นะเคยร่วมการงานกันนะคะ งานทางด้านสุขภาพ งานนี้ ก็ทำมายาวนานก็ต่อยอดไปธุรกิจใหม่ๆนำวิชาความรู้ความคิดวางแผน พลิกวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็ได้ทำความสำเร็จ ต้องเริ่มชนะใจตนเองก่อนนะ รู้ตัวตนของตนเอง ต่อยอดสู่การค้าใหม่ๆก็ได้เริ่มต้นหา การเงิน เล็กๆน้อยๆต่อไปกับธุรกิจ ที่ ใช้ การลงทุนนะไม่ขาดทุนค่ะได้จากการลงทุนด้วยสติปัญญาความรู้ค่ะ มีไอเดียคิดฝันถึงเวลาแล้วไอเดียคิดฝันนี้ทำให้เป็นจริง ก็เกิดการเงินรายได้ค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ แนวโน้มสำหรับวัยปลายนะคะ โดยรักคือรักมีความรักก็ไม่แห้งแล้งนี่ก็ไปพบคู่นะคะ ตนเองนะเคยร่วมงานกับคู่ คนสวยคนหล่อคนงามนะคะ มีความรักก็ไม่แห้งแล้งนะก็เลือกได้เลือกการเงินนะคะ การเงินดีค่ะ แนวโน้มความน่าจะเป็นของชาววัยปลาย การเงินก้อนโตเริ่มหมุนเวียนมาอีกครั้งแล้วในรอบ วัยปลายนะต่อยอดตั้งแต่ วัยต้นค่ะการงานการศึกษาการเรียนความรู้ดีเดินทางไปหลายรอบโลกได้สร้างโลกใบใหม่ของตนเองสร้างตั้งแต่ วัยต้นแล้วค่ะนะสร้างงานสร้างรายได้ นะมีโรงเรียน ของตนเอง อันนี้ก็ได้ทำตั้งแต่วัยต้นสู่วัยปลาย เมื่อมีการเงินมั่งคั่งมั่นคงก้อนโตแล้วก็ต่อยอดต่อไปนะคะเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมกับการงานการสังคมนะคะรุ่งเรืองค่ะ ทำด้วยหัวใจรักนะคะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักการเงินอุปถัมภ์ดีมากมีเทวดานางฟ้าจัดสรรให้ถ้าในเรื่องคู่ก็ไปพบกับคนที่ ดวงพ่อไม้แม่ไม้นะ มุ่งไปที่หาการเงินรายได้ค่ะไปพบกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะเขานั้นก็ มีคู่แล้วนะ ไปพบพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนค่ะ นำพลัง ที่คิดมากคิดเยอะ ใช้สติปัญญาหาการเงินรายได้นะรวยนะ ต่อยอดตั้งแต่วัยต้นสู่วัยปลายเลยค่ะ ในเรื่องราวของความรักนะถ้าเลือกได้ เลือกไปที่ประสบการณ์หาการเงินรายได้ในแวดวงสังคม นะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้ใช้สติปัญญาทำมาหารายได้ ใช้ความคิดคิดมากคิดเยอะนะวางแผน ลงทุนกัดไม่ปล่อยงานด้วยสติปัญญาความรู้การศึกษาดีความรู้ดีชาติเชื้อตระกูลดีมีพลังหาการเงินรายได้มีพลังความคิด นะอันนี้คน วิตกกังวล กับคนที่มาเป็นคู่นะอย่ากระนั้นเลยหาการเงินก็สุขใจสร้างโลกใหม่ๆของตนเองไม่ประมาท เทวดานางฟ้าจัดสรรให้ สิ่งดีๆก็คือการเงินนะรวยค่ะถ้าในเรื่องการงานเนี่ยกัดไม่ปล่อยค่ะงานในฝันเลยค่ะ ทำให้ชีวิตสบาย ยั่งยืนเลยนะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะด้วยสติปัญญากัดไม่ปล่อยค่ะงานในฝันค่ะ มี ความรู้ศึกษาเปิดใจออกกว้างเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะเป็นผู้มี ปัญญาความรู้ค่ะ ใจคอกว้างขวางค่ะมีไอเดียสร้างสรรค์คิดฝันการงานแล้วลงมือทำนะให้สำเร็จนะทำให้ชีวิตได้สุขสบายนะมี ผู้สนับสนุนด้านการงานอาชีพการงานการสังคมนะการเงินนี้หมุนไป จนวัยเกษียณเลยนะคะ ใช้ปัญญาความรู้ค่ะ ยินดีเอาใจใส่ค่ะ รักในการบริหารหา การเงินรายได้โดยประสบการณ์ชีวิต ฝันเป็นจริงค่ะแต่ในเรื่องคู่ วิตกกังวลมากค่ะ ไปเจอคน ผ่านประสบการณ์มีความรักแล้ว นะแล้วเขาคิดหรือว่าเขาจะไม่มีอีกใช่ไหมปล่อยวางค่ะนะ มุ่งไปที่หาการเงินรายได้ก้อนโตค่ะ ก้อนโตมากค่ะเสาในเรือนเสาการเงิน ทำให้ชีวิตสบาย นะไม่มีคู่ก็ มีความสุขนะ ดูหนังฟังเพลงไปนะคะ ไปไหนก็ไปคนเดียวไม่มีใครมาเอี่ยว ชอบใช้ชีวิตเงียบๆอยู่คนเดียว ก็คุ้นเคยแล้วนะคะ ชนะใจตนนะความอยากได้อยากมี อยากเป็นกิเลสมีน้อยแล้วค่ะ มุ่งไปที่ สู้ ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ สู้สุดใจขาดดิ้นเลยกับงานไม่มโนค่ะ งานไอเดียสร้างสรรค์ฝันเป็นจริงมีรายได้ ทำให้ชีวิตสบายมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดิน พร้อมค่ะ มีความมั่นคงกับหลักแหล่ง พักพิงที่อยู่อาศัยเพื่อ การหาลาภผลในวัยปลายค่ะ ความรักเยียวยาได้ทุกสิ่งค่ะ เลิกมิตรภาพสดใสเปรียบดังสายรุ้งคือมิตรภาพที่สดใส นะ สะอาดสว่างสงบค่ะมีเทวดานางฟ้าจัดสรรสิ่งดีๆที่ให้ นะตามที่คิดฝัน อยู่ที่เรา ปรารถนาอะไร ที่เห็นเนี่ย ปลายทางคืองานค่ะ อันนี้ก็พอสังเขปสำหรับวัยต้นและวัยปลายนะถ้าตรงบ้างไม่ตรงเลยก็ ปล่อยวางนะคะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นค่ะ มีความสุขค่ะจะให้ทุกข์ได้อย่างไรนะคะ ค้นหาเหตุของความดับทุกข์ได้ก็ด้วยการคิดฝันอะไรแล้วลงมือทำนะคะให้ฝันเป็นจริงค่ะ มีไอเดียสร้างฝันสร้างผลงานอีกมากมายค่ะ ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ คลิปนี้ยาวโชคดีค่ะ